สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง คู่แท้แม่ไม่เลิฟ ทางช่อง GMM25 เป็นเรื่องราวของพิมพ์ภัทรา รับบทโดยแหม่ม คัทลียา ไฮโซสาวผู้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ยกเว้นเรื่องครอบครัว เธอผ่านความรักมาแล้วหลายครั้ง จนมีลูกชายถึง 3 คน 3 สไตล์ ได้แก่ ลูกชายคนแรกคืออิชยะ รับบทโดยลุค อิชิคาว่า หนุ่มลูกครึ่ง สายเลือดนักธุรกิจ คนที่สองคือหม่อมหลวงเทวิษหรือเทม รับบทโดยเต ตะวัน ผู้สืบสายเลือดผู้ดี รวมถึงเป็นทายาทเจ้าของห้างดัง และคนที่สามคืออชิระ รับบทโดยกัน อรรถพันธ์ นักศึกษาหนุ่มน้อย ที่พกความหล่อชวนตกหลุมรัก พิมพ์ภัทรา วางแผนจะหาสุดยอดภรรยา ที่เพียบพร้อมและเหมาะสมให้กับลูกชาย เพื่อชดเชยที่เธอไม่ได้ดูแลพวกเขา แต่ต้องผจญกับความดื้อรั้นที่ไม่ยอมทำตามที่เธอต้องการสักที และยังมีคนที่เข้ามาพัวพันกับลูกชายของเธอ และอาจทำให้แผนการจับคู่ของเธอพังไม่เป็นท่า ไม่ว่าจะเป็นแก้วเกล้า รับบทโดยมุก วรนิษฐ์สาวสู้ชีวิตที่อาชิระให้ความสนใจ หนึ่งนาเรศ รับบทโดย ปันปัน สุทัตตา สาวสวยแซ่บคู่ปรับรุ่นลูกของพิมพ์ภัทรา ที่ต้องมาร่วมทำธุรกิจกับเทม และวิวนรียา รับบทโดยฟิล์ม รชานันท์สาวใสสุดแกร่งที่อาชิระดึงเข้ามาปั่นประสาทแม่ของเขา สุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของอิชยะ เทวิษและอาชิระจะสมหวังหรือไม่ และความสัมพันธ์แม่ลูกของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่อง คู่แท้แม่ไม่เลิฟ ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 และรับชมย้อนหลังฟรีได้ทางแอปพลิเคชันวิวเวลา 22:30 น.ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย